สวัสดีครับผมนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับผมเกษตรกรทุกท่านนะครับพี่น้องนะครับมื้อนี้ก็ บรรยากาศที่เก่าอยู่เด้อครับพี่น้องครับผมอยู่กับคอกเสี่ยนนท์วัวซิ่งนะครับพี่น้องมื้อนี้เพิ่น ว่าสิมีควายมาเปิดแบ่งพี่น้องคือเก่านะครับพี่น้องครับผม นะครับเป็นโคมแม่ลูกสองโคมแล้วก็แม่พร้อมผสมแม่หนึงเนาะครับผม นะครับมื้อนี้มาเบิ่งกับตัวที่แรกครับพี่น้องนะครับผมเป็นแม่ลูกนะครับผมโคมนี้เป็นแม่ลูกแม่เนาะครับผม
แม่นครับ
แม่ลูกแม่
แม่ลูกตัวเมียครับ
นะครับเป็นแม่ลูกแรกเนาะครับ
ครับผม
ส้นสูงแม่เพิ่นหลายปานใดครับ
ส้นสูง130บวกลบครับ
130บวกลบเด้อครับพี่น้องนะครับผมลูกโตเมียนะครับพี่น้องลูกเพิ่นได้เดือนนะครับนี่
ครับ ลูกประมาณเดือนกว่าครับ
ลูกเพิ่นได้เดือนกว่าแน่นะครับพี่น้องนะครับแม่เพิ่นก็พร้อมสิขึ้นแล้วเนาะครับผม
ครับ ครับผม
ครับพี่น้องผู้ใดมีพอพันธุ์ในใจนะครับผมสถานะแม่เพิ่นคือท้องว่างพร้อมผสมนะครับ
ครับผม
เอาไปซัดไปเซิงเอาครับพี่น้องนะครับเพิ่งได้ลูกตัวแรกนะครับ ผมนี่เปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้59,000ครับ
59,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับผมราคาแม่ลูกนะครับแม่ลูกตัวเมียนะครับผมแม่ลูกแรกนะครับเปิดไว้แค่59,000 บาทเท่านั้นนะครับ
ครับผม
นี่เด้อครับพี่น้องครับลูกเพิ่นครับผมนะครับ เป็นลูกตัวเมียนะครับพี่น้องนะครับ ตุสุดีครับพี่น้องนะครับผม นะครับ ลูกตัวเมียนะครับขวัญจับดีเด้อครับพี่น้องเบิ่งนะครับผม บ่มีตำหนิเนาะครับผมนี่ครับผม
บ่มีตำหนิครับผม
บ่มีตำหนิทั้งแม่ทั้งลูกครับพี่น้องครับผม
ครับผม
ครับเบิ่งท้ายเบิ่งหางแม่เพิ่นครับพี่น้องครับ ลำตัวลำคิงครับพี่น้องนะครับผมครับ ลำตัวลำคิงถือว่านางหนาซาใหญ่ดีครับแม่นี่ครับเบิ่งหน้าตาอัตลักษณ์เพิ่นครับพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับผมนะครับ ขวัญเอกมงคลทั้งแม่ทั้งลูกเลยครับพี่น้องครับผมนี่ครับผมครับ ขวัญดีครับพี่น้องนะครับผมขวัญดีอ่องคอ ครับอ่องคอ ขอแข้งขอขากีบเล็บกีบเท้าดีนะครับผม กีบเล็บกีบเท้าดีโดยรวมแล้วไม่มีตำหนิเด้อครับพี่น้องครับผมคมแม่ลูกตัวเมียคมนี่ เปิดราคาไปแค่59,000 บาทเท่านั้นนะครับผม59,000 บาทนี้ต่อรองได้เนาะครับ
ก็ต่อรองกันได้อีกครับผม
ต่อรองกันได้นิดหน่อยนะครับเพราะว่าเปิดราคารวมส่งนะครับผม
ครับผม ครับ
ครับเปิดราคารวมส่งครับพี่น้องผู้ใดมักสนใจยังโทรมาได้อครับผมวันนี้เข้าไปเบิ่งกับตัวต่อไปนะครับ ตัวที่สองนี่สถานะเพิ่นเป็นไงครับ
สถานะไอ้แยกลูกรอผสมครับ
แยกลูกรอผสมนะครับพี่น้อง
ครับผม
ก็คือสถานะท้องว่างนะครับผม
ครับผม
เพิ่นมีลูกมาแล้วตัวครับ
มีลูกมาแล้วสองตัวครับ
มีลูกมาแล้วสองตัวนะครับพี่น้องส่วนสูงเพิ่นหลายปานใดครับแม่นี่
ส้นสูง131บวกลบครับ
131บวกลบด้วยครับพี่น้องครับผมนะครับ
ครับผม
เอาไปเบิ้งหน้าตาเพิ่นครับพี่น้องครับ หน้าตาสวยเลยครับแม่ยิ้มหวานนะพี่น้องเด้อนะครับแม่ยิ้มหวานครับ <laughs> แม่ยิ้มหวานครับพี่น้อง
เขียวว่าแปลงนะตัวนี้
โอ้ตาแต้ม ตาแต้มครับพี่น้องหัวหมอท้องครับพี่น้องครับผมวงเขาเปิดกว้างครับผมนะครับวงเขาเปิดกว้าง อ่องคอเออมะพร้าวครับพี่น้อง บอกถุงเท้ากีบเล็บกีบเท้าดีนะครับผม แม่นี่โดยรวมแล้วก็บ่มีตำหนิแล้วครับผม
ครับผม ครับผม
บ่มีตำหนิแล้วพี่น้องครับผมเบื้องลำตัวลำคิงเพิ่นครับเป็นควายที่ โครงสร้างใหญ่ครับพี่น้องครับผมโครงสร้างมาดีครับพี่น้องเบื้องท้ายเบื้องหางเพิ่นครับ ท้ายดีครับพี่น้องหางพัวใหญ่นะครับผมเพิ่นมีความพิเศษนิดนึงนะครับแม่นี่ครับผม มี นมอยู่นี่ติ่งหนึ่งนะพี่น้องครับผมกับบ่ถือว่าติ่งเนาะครับเป็นแต้มซิครับพี่น้องครับผมบ่ส่งผลต่อพันธุกรรมเลยครับอันนี้คือเฮาชัดเจนกับพี่น้องนะครับผมนะครับมีความชัดเจนกับพี่น้องแจ้งทุกซอกทุกมุมแล้วครับ
ครับผม
ครับผมรับประกันตำหนิครับพี่น้องครับผมมีแค่นั้นนิดเดียวนะครับผม แม่นี่ครับโอ้ยืนสง่าครับพี่น้องครับผม <laughs> ยืนดียืนงามครับผมแม่นี่เปิดราคาอยู่หลายปานใดวะครับ
เปิดไว้49,000ครับผม
เปิดไว้49,000เลยครับพี่น้อง ครับผม49,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องควายหลักซี่เลยครับพี่น้องโอ้ยใหญ่งางครับพี่น้องครับผม
ครับผม
เป็นพี่น้องเอาไปเซิงนี่ก็เป็นค่ารายบาทด้วยครับพี่น้องครับผม เพิ่นกำลังสิขึ้นพอดีนะครับว่าไอ้เกินทิศแล้วครับผมรอบเพิ่นครับพี่น้องเอาไปจับสัตว์ดีๆครับเอาไปเซิงพอ ดังๆใส่เนาะครับผม
ครับผม
ครับผมเปิดไว้แค่49,000 บาทเท่านั้นราคานี่ต่อรองได้คือเก่านะครับ
ต่อรองกันได้ครับ
ต่อรองกันได้ครับพี่น้องนะครับต่อรองกันได้นะครับรวมส่งให้พร้อมครับพี่น้องนะครับ
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้นะครับพี่น้องเบอร์โทรอยู่ในคลิปด้วยครับพี่น้องนะครับแม่ยิ้มหวานนะพี่น้อง <laughs> แม่ยิ้มหวานครับผมนะครับ ตัวที่สองครับพี่น้องครับตัวนี้ครับผมบัดนี้เข้าไปเบิ้งกับคมที่สามครับพี่น้อง มาเบิ้งกับคมที่สามนะครับพี่น้องครับผมนี่ครับ คมทองครับพี่น้องคมนี่ครับผมเป็นแม่ลูกตัวเมียเนาะครับผม
ครับผม
เป็นแม่ลูกตัวเมียครับพี่น้องครับผม ลูกเพิ่นเป็นลูกของตัวใดครับ
เป็นลูกของเจ้าสั้นครับ
โอ้ลูกเจ้าสันนะครับพี่น้องนี่ครับผมลูกเพิ่นครับโอ้ลูกเจ้าสันครับพี่น้องครับ งามครับพี่น้องครับผมสูงยาวดีครับพี่น้องสี เหลืองหุ้ยนะครับพี่น้องครับลูกเจ้าสันครับนี่ครับแม่เพิ่นสถานะเป็นไงครับตอนนี้
แม่สถานะท้อง4 เดือนครับผม
โอ้ท้องใน4 เดือนเนาะครับผม
ครับผม
ลูกเจ้าสันได้5 เดือนกว่าเนี่ยครับพี่น้องนะครับผม
ครับหาสี่เขา6 เดือนครับ
นี่ครับลูกเจ้าสันครับพี่น้องนะครับนี่ครับแม่เพิ่นสูงไรไปไหนครับนี่
แม่สูง130บวกลบครับ
130บวกลบด้วยครับพี่น้องครับผมลูกตัวในท้องเป็นตัวที่เท่าใดครับ
เป็นลูกตัวที่สามครับในท้อง
ลูกตัว3ในท้องนะครับพี่น้องครับผมนะครับ เดี๋ยวครับเบื้องเอกสารเป็นนะครับก็คือมีเอกสารยืนยันเนาะครับผม
ครับผม
เอกสารโอ้ ท้องครับ
อันนี้เป็นตัวท้องครับ
ยกมงคลนะครับพี่น้องครับผมท้องกับพ่อยกมงคลครับพี่น้องนะครับแล้วก็ลูกสาวเจ้าสันนะครับผม นะครับ
อันนี้มัน
นี่นะครับพี่น้อง
สิ
โอ้อันนี้คือ เอกสารลูกเพิ่นเนาะครับ
อันนี้ใบลูกเพิ่นครับผม
เอกสารลูกเพิ่นครับพี่น้องครับลูกสาวเจ้าสันเอามาเบิ้งแม่เพิ่นคักนะครับพี่น้องเดี๋ยวจังไปเบิ้งลูกเพิ่นเนาะครับผม นี่นะครับแม่เพิ่นครับพี่น้องนะครับผมไว้บ้านๆเฮาสายพัฒนานี่เนาะครับแต่ว่าทรงลูกงามครับผม นะครับตาแต้มแก้มจ้ำชัดเจนครับพี่น้องครับผม คออ่องผูกโบได้ครับพี่น้องครับผมเอิกมะพร้าวขอแข้งขอขา กีบเล็บกีบเท้าดีเนาะครับผม
ครับผม
กีบเล็บกีบเท้าดีครับพี่น้องนะครับอ้างครับพี่น้องครับผมอ้างเต็มดีครับพี่น้องนะครับ เต็มดีนะครับผม เบื้องท้ายเบื้องหางแม่เพิ่นนะครับผม ครับ
เป็นอยากแพงไทยยังน้อยนะครับ
ครับถ่ายหางเพิ่นครับพี่น้องนะครับผม น้ำนมดีเลยครับพี่น้องเมืองเต้านมเพิ่นครับเต้านมใหญ่ครับพลังน้ำนมสุดยอดครับพี่น้องนะครับผม เพิ่นอาจจะตื่นกล้องจักหน่อยครับบ่เคยออกโทรทัศน์เนาะครับ <laughs> บ่เคยออกนั่นบันไดเคยออกแต่คอกครับผม <laughs> นี่นะครับแม่เพิ่นครับพี่น้องนะครับแม่เพิ่นเอาไปเบิ่งลูกเพิ่นครับพี่น้องนี่เด้อครับผมลูกเพิ่นครับผม เป็นควายน้อยได้5 เดือนกว่าแน่นะครับ
หาเดือนกว่าครับผม
5 เดือนกว่าแน่ครับพี่น้องนะครับ สูงยาวครับพี่น้องนะครับผมลูกสาวเจ้าสันเด้อพี่น้องครับผมนี่ครับ นี่ครับลูกสาวเจ้าสันครับพี่น้อง เบิ้งครับพี่น้องเบิ้งใส่กันกับแม่เพิ่นนี่ครับผม เป็นควายที่ส่งลูกงามอีกตัวหนึ่งเนาะครับผมนี่ ส่งลูกงามอีกตัวหนึ่ง คมนี่ถือว่าซื้อ2ได้3เนาะครับ
ครับผม
ซื้อ2ได้3เด้อพี่น้องครับผมคมนี่ครับผม นี่ครับพี่น้อง <laughs> คมนี่ซื้อ2ได้3สิเปิดราคาไว้หลายปานใดครับ
เปิดไว้79,000ครับ
79,000 บาทเท่านั้นเด้อครับพี่น้องครับผม ราคานี่79,000 บาทครับพี่น้องครับผมฟังบ่ผิดเด้อครับ
ครับผม
พี่น้องครับผมราคานี่ต่ออะไรเนาะครับ
ครับต่อรองกันได้อีกครับ
ต่ออะไรอีกครับพี่น้องครับผมรวมส่งให้พร้อม
ครับผม
ส่งหอดจอดถึงหน้าคอกแล้วครับพี่น้อง79,000 บาทเท่านั้นนะครับซื้อ2ได้3ครับ แม่ลูกสาวเจ้าสันเด้อครับพี่น้องแม่เพิ่นท้องกับหยกมงคลได้4 เดือนเนาะครับผมอันนี้คือตรวจท้องแล้วนะครับ
4เดือนครับผม ครับตรวจท้องครับ
ตรวจท้องแล้วรับประกันท้องเลยครับพี่น้องครับผมนะครับ
ครับผม
ผู้ใดสนใจก็โทรมาสอบถามกันได้ครับพี่น้องนะครับผมผู้ใดอยู่ไกล อยู่ใกล้ก็โทรมาครับพี่น้องมีบริการส่งฮอดหน้าคอกหน้ารักครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ก็ฝากไว้สักนิดเนาะครับ ผมที่3นะครับพี่น้องมื้อนี้มีมาให้พี่น้องเบิ่ง2โคมกับแม่ท้องว่างตัวหนึงครับพี่น้องมักตัวใดยังโทรมาเนาะครับผมอยู่คอก เสี่ยนนท์วัดซิ่งครับอยู่อำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นมื้อนี้ก็ฝากพี่น้องไว้สักนิดเนาะครับผม
ครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ